โอเคครับก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับอาเหลียงเหวี่ยงเบ็ดอีกเช่นเคยนะก็อยู่ในช่วงของทุ่งรักนักตกปลาอีกเช่นเคยนะครับ ก็ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วเนาะก็ทำมาแค่ 2 คลิปนะครับในอาเหลียงนะครับ โอเคก็ใครที่อยากเล่นเกมแบบเดียวกับอาเหลียงนะครับ ก็แอดที่ไลน์ VR787 นะครับบอกว่าอาเหลียงแนะนำมานะครับ เปิดยูทขั้นต่ำเพียง 100 บาทนะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมายนะครับ ฝาก 300 รับฟรีไปเลยนะครับ 100 นะครับ ฝาก 500 รับไปเลย 200 นะครับ แค่บอกอาเหลียงแนะนำมานะครับ อย่าลืมนะครับ VR 787 นะครับ โอเคก็เปิดเข้ามานะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ ว่าจะเอาผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ เราก็เลือกไปทางด้านของ ผู้ชายเลยครับ ก็มีทุนอยู่ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาท โอเค ผมก็จะปรับ bet นะครับ มีตั้งแต่ 5 บาทถึง 1,000 บาทนะครับ ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ ผมก็ขอจัดไปที่ ตาละ 20 บาทก่อนนะครับ เปิดโหมดเร็วด้วยนะ เปิดโหมดเร็วด้วยเนาะ ก็กดไปที่หนองน้ำเลยครับ แล้วก็รอสักพักนะครับ สัก 3 วิ แล้วก็เยอะเลยครับ กดเยอะเลยครับ ว่าไงครับ โอ้โห ง่ายจังซี่ ง่ายจังซี่ ก็เจอปลากระป๋องไปดิครับ เอาใหม่ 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 bet นี้ก็ขอสัก 5 ครั้งนะครับ bet 20 บาทนะครับ ครั้งที่ 2 แล้วนะ มา เรามาดู ยื้ออย่างนี้ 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 โอ้โห ถุงเท้านะครับ โอ้โห ทำไมมันยื้อยากแท้ล่ะ โอ้โห เอาใหม่ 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 สองครั้งแล้วเนาะตกใกล้ๆพอ ตกใกล้ๆพอ เดี๋ยวรอ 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 รอ 3 วิไป ไปครับ ไป ไปเยอะเข้าไป เยอะเข้าไป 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 โอ้โห เจอถุงดำนะครับ เจอถุงดำเนาะ เบ็ดที่ 4 นะครับ เรามาดูกัน สูตรของอาเหลียงง่ายๆนะครับ bet 20 นะครับ ก็ 5 ครั้งนะครับ bet 50 นะครับ ก็ 5 ครั้งที่เหลือก็ยาวๆไปนะครับ bet 100 ก็ยาวๆไปเนาะ ไม่ก็ bet 200 เนาะยื้อยากอย่างนี้ ยื้อยากอย่างนี้ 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 โอ้โห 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 ยื้อยากอย่างนี้ ผมว่าน่าจะเป็นปลากระพงแล้วแหละ ปลากระพงแล้วแหละ มาเนี้ยปลานิลก็ได้ โอ้โห ปลานิลนะครับ ปลาทับทิมนะ ไม่ใช่ โอ้โห นึกว่าเป็นปลานิลนะครับ โอ้โห ปลาทับทิมต่างหากนะครับ 74 บาทนะครับ3โล69นะครับ โอเค ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะครับ คุ้มอยู่เนาะ ก็ ตาที่ 5 นะครับ จัดไป เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดู สัก 3 วินะครับ ต้องรอสัก 3 วิเนาะ ต่อไปครับ กดเลย กดเลยยาวๆยาวๆกดยาวๆ โอ้โห เจอปลากระป๋องนะ ปลากระป๋อง โอ้โห เศษขยะนี่เต็มน้ำเลยนะครับ เศษขยะนะ เราทำการเพิ่มเบ็ดเลยนะครับ 50 บาทนะครับ จัดไป เดี๋ยวเรามาดู รอสัก3วิรอสัก3วิแล้วก็เยอะไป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 โอ้โหโอ้โหเจอปลาจะปลางี้ปลางี้ อย่างจริงอย่างจริงโอ้ยมาไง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  โอ้โหปลาทับทิมนะครับ169 บาทนะครับถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับโอ้โห bet 50 บาทนะครับ3 โลนะครับ โอ้โห อ่ะก็ได้กำไรมาละ100 บาท อ่ะก็ตาที่1ผ่านไปนะครับอ่ะก็ตาที่2มา เดี๋ยวเรามาดูนะครับเรามาดู ก็รอสัก3วินะครับรอ3วิรอ3วิแล้วก็ กดเลยครับกดเลยกดเลยกดเลย โอ้โหช้าอย่างนี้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  ช้าอย่างนี้ ช้าอย่างนี้นะครับช้าอย่างนี้โอ้ย กดยากเย็นแท้ล่ะ หรือว่าเน็ตแหลกก็ไม่รู้นะครับ โอ้โหยื้อยากนะครับยื้อยากจริงนะครับไม้นี้ยื้อยากจริง50 บาทนะครับ50 บาท ใครที่ ทุนน้อยก็เล่นได้นะครับเปิดยุทธแค่100 บาทโอ้โหปลาดุกนะครับปลาดุก6 กิโลนะครับ314 บาทนะครับโอ้โหถือว่าคุ้มจริงๆนะครับคุ้มจริงๆนะเสีย5 บาทได้300นะครับเอา50 บาทนะครับได้300 บาทนะครับ314 บาทนะครับ โอ้โหถือว่าคุ้มเนาะ ก็มีต้นทุนเอามา 6,050 บาทก็ได้417 บาทแล้วเนาะ ก็ตาที่3จัดไปครับตาที่3เดี๋ยวเรามาดู รอสัก3วิรอ3วิ เบ็ด50 บาทพอเนาะ ก็มีตั้งแต่ปลาใหญ่ยันมาถึงปลาเล็กเลยเนาะก็รู้กันอยู่นะครับรู้กันอยู่ โอ้โหปลากัดยังมีนะครับปลากัดยังมีนะครับโอ้โห ก็อยากได้ที่สุดคือปลาตำนานนะครับปลาตำนานนะ สงสัยจะไม่ได้ปลาตำนานหรอกนะครับวันนี้นะครับเพราะว่า อยากได้ก็ต้องระเบิดปลาเองนะครับระเบิดปลานะไม่ก็ อ้าวยื้อยากอย่างนี้ยื้อยากอย่างนี้ยื้อยากอย่างนี้ว่าไง อย่าเป็นขอนไม้ก็พอโอ้โหปลาสลิดนะครับ71 บาทนะครับ56 กรัมนะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับยังถือว่าโอเคอยู่อ่ะ ตานี้ตาต่อไป ตาที่4นะครับ ตาที่4หรือตาที่3เนี่ย เดี๋ยวเรามาดู ยื้อไปยื้อไปยื้อไปเยอะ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 ไป โอ้โหถุงดำนะครับถุงดำตาที่5นะครับมาตาที่5ว่าไงตาที่5ว่าไงอ้าวยื้อยากอย่างนี้ยื้อยากอย่างนี้ยากอย่างนี้ยื้อยากอย่างนี้ยื้อยากอย่างนี้ ยื้อยากอย่างนี้ยื้อยากอย่างนี้ยื้อยากอย่างนี้โอ้โห ยื้อยากอย่างนี้นะครับยื้อยากจริงยื้อยากจริง โอ้ย23ละ24ละ โอ้โหปลาดุก4กิโลนะครับปลาดุก4กิโล255 บาทนะครับถือว่าคุ้มจริงๆนะครับถือว่าคุ้มจริงๆเนาะ โอ้โห ก็ได้ทุนมา 150 บาทนะครับเราทำการ เพิ่ม bet นี้ยาวๆเลย bet นี้ยาวๆเลย100 บาทมา ก็ใครมีทุน น้อยๆนะครับ ก็เล่นน้อยๆเนาะเล่นสัก5 บาทเนาะก็ได้กำไรก็ออกได้เลยเนาะ ค่อยมาเล่นใหม่วันหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดู bet นี้จะได้หรือเปล่า bet นี้จะได้หรือเปล่า bet นี้จะได้หรือเปล่าโอ้โห ง่ายอย่างนี้ง่ายอย่างนี้ง่ายอย่างนี้ขอนไม้มาแล้ว ผมเกลียดขอนไม้ที่สุดเลยนะ เยอะยากแล้วก็ได้ยากเลยนะครับ ก็โลมันเยอะนะ โอ้โหง่ายอย่างนี้ง่ายอย่างนี้ง่ายอย่างนี้โอ้โหพอเพิ่ม bet ปุ๊บโดนปั๊บเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู bet 100ก็ตาที่2แล้วเนาะ โอ้โหเยอะเยอะง่ายอย่างนี้เยอะง่ายอย่างนี้ขอนไม้เอ้าปลาทับทิมนะครับ223 บาทนะครับ1 กิโลนะครับ1 กิโลถือว่าคุ้มอยู่นะครับคุ้มอยู่เนาะ อ่ะก็ตาที่3นะครับผ่านไป จัดไปครับ ก็รอสัก3 วิรอสัก3 วิ ก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งนึงครับเปิดยุทธขั้นต่ำเพียง100 บาทนะครับ @vr787 นะครับแค่บอกอาเหลียงแนะนำมานะครับก็ รับโปรโมชั่นมากมายนะครับโปรโมชั่นมากมายก็ ฝาก300รับ100ฝาก500รับ200แค่บอกว่าอาเหลียงแนะนำมานะครับมาดูไม้นี้มาดูไม้นี้ปลาอะไรเทรานะครับหรือว่าปลาเท้าก็ไม่รู้นะอ่านไม่ค่อย รู้เรื่องนะครับ อ่ะก็5 กิโลนะครับ450 บาทนะครับถือว่าคุ้มจริงๆนะครับคุ้มจริงนะโอ้โห เจอดอกนี้เข้าไปนี่คุ้มจริงๆเลยนะครับ อ่ะก็ได้กำไรมากี่บาทก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวดูดาตาต่อไปดาตาต่อไปดีกว่าเนาะก็7 นาทีละ อ่ะ รอนะครับรอสัก3 วิรอสัก3 วิ เราก็เตรียมกดนะครับเตรียมกด มาดู กดเยอะไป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 โอ้โหง่ายอย่างนี้ง่ายอย่างนี้ง่ายอย่างนี้ปลาสลิดก็ยังดีง่ายอย่างนี้ปลาสลิดนะครับ195 บาทนะครับ96 กรัมนะครับเกือบโลแล้วเนาะ โอเคก็ยังถือว่าคุ้มนะครับยังถือว่าคุ้ม จัดไปนะครับจัดไป เบ็ดต่อไปขอปลาสวยๆนะปลาสวยๆนะ แบบปลา อุ้ยปลาทับทิมก็ยังดีนะครับปลาทับทิมก็ยังดีปลาทับทิมก็ยังดีสัก200 300ก็ยังดีมาโอ้โหขอนไม้นะครับขอนไม้ ก็ทำการเพิ่ม bet นะครับ bet ละ200นะครับอีก5 ครั้งเท่านั้นนะครับสูตรอาเลียงนะครับมาดู รอต่อไปนะครับรอสัก3 วินะครับ3 วิ โอเคก็เราก็เล่นมา8 นาทีแล้วเนาะ8 นาทีเนาะเยอะทำการเยอะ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 เข้าไปเยอะเข้าไปเยอะเข้าไปโอ้โหถุงเท้านะครับถุงเท้า อ่ะ ก็รอต่อไปนะครับรอต่อไปก็ใครเน้นย้ำนะครับใครที่ได้นะครับได้ทุนมานิดหน่อยก็ เลิกได้ก็เลิกนะครับไม่ต้องเล่นต่อนะครับเผื่อมันจะดูดเอานะครับเหมือนมันจะดูดเอานะได้ขยะได้อะไรอย่างงี้แยะนะ เดี๋ยวดูไม้นี้เดี๋ยวดูไม้นี้ไม้นี้น่าจะง่ายแน่นอนครับน่าจะง่ายแน่นอนแบบนี้โอ้โหขอนไม้อีกแล้วนะครับเยอะยากนะครับเยอะยากจริงๆนะ มาดู bet 200ว่าจะได้อะไรนะครับ bet 200เดี๋ยวรอต่อไปนะครับรอต่อไป ก็ ครั้งที่3แล้วเนาะครั้งที่3มาเรามาดู เยอะไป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 ง่ายอย่างนี้ง่ายอย่างนี้ขอปลาทับทิมก็ยังดีนะครับขอปลาทับทิมก็ยังดี ปลาขอนไม้โอ้โห อ่ะ ก็ตาที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวรอดูต่อไปเดี๋ยวรอดูต่อไป ไม้นี้นะครับไม้นี้ว่าจะได้ปลาอะไรนะครับไม้นี้ สูตรของอาเลียงนะครับ bet 25 bet 55นะครับแล้วก็ bet 105 bet 200ก็ยาวๆไปแล้วก็5นะครับยาวๆไปเลยเนาะ มาดูไม้นี้มาดูไม้นี้มาดูไม้นี้ โอ้โหไม่ได้นะครับไม่ได้นะ bet 200ถือว่าไม่หมานเลยนะครับไม่หมานนะครับ ก็ ลบ10 บาทแล้วนะตอนนี้ลบ10 บาทแล้วโอ้โห เพิ่ม bet ทีนึงก็โดนนะก็แนะนำนะครับให้ถ้าได้ bet ไหนดีๆนะครับก็ให้เอา bet นั้นเลยนะครับให้เอา bet นั้นเนาะ โอ้โหหอยยังมีนะหอยนะหอยเชอรี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้โหอ่ะก็ตานี้ก็ไม้ที่เท่าไหร่แล้วนะ เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับรอดูต่อไป ก็ เยอะไปครับเยอะไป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  โอ้โหถุงเท้าอีกแล้วนะครับถุงเท้าเนาะ แม่ขยะเยอะจริงๆนะช่วงหลังๆมาเนี่ย ดูใกล้ๆดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆเห็นเงาปลาครับเงาปลาเริ่มมาตอดแล้วเงาปลามาตอดแล้ว เงาปลามาตอดแล้ว เยอะไปครับเยอะไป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  โอ้โหปลาสลิดนะครับ278 บาทนะครับโอ้โห ถือว่า ขออีกสัก5 ครั้งนะพอแล้วนะครับ bet 500นะครับ ก็ถือว่าไม่มานะครับวันนี้เนาะ อ่ะมาดู ก็รอสักพักนะครับรอสักพักแนะนำนะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับก็เบื่อจาก บอลนะครับเบื่อจากบอลบาคาร่าหรือว่าสล็อตนะครับก็มาลองเล่นกันได้นะครับเล่นง่ายนะเล่นง่ายและได้เงินไวนะครับ มาดูไม้นี้โอ้โหง่ายอย่างนี้โอ้โหหอยนะครับหอยโอ้โหหอยนะ ไม้นี้นะครับไม้นี้ก็รออีกสักพักนะครับรออีกสักพัก อีกานะครับอีกาก็บินนะมีอีกาด้วยนะแล้วพกหนังติ๊กมาก็ยิงได้เลยนะครับไอ้พวกนี้นะ เยอะครับเยอะไปเยอะไปเยอะไปนะครับเยอะไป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 เยอะยากอย่างนี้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  เยอะยากอย่างนี้เยอะยากอย่างนี้อย่าเป็นขอนไม้ก็พอ โอ้โหเยอะยากอย่างนี้ โอ้โหปลาเทรานะครับก็ 1,825 บาทนะครับ ถือว่าคุ้มจริง ๆ นะครับ โอเคครับก็ พอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะก็ได้ทุนละได้ทุนละได้ทุนของอาเลียงแล้วเนาะ ก็ขอแคปรูปสักนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ ก็ใครที่อยากเล่นเกมแบบ อาเหลียงนะครับอาเหลียงนะก็แอดที่ไลน์ VR787 นะครับ บอกว่าอาเหลียงแนะนำมานะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมายเนาะ ฝาก 300 รับ 100 ฝาก 500 รับ 200 แค่บอกอาเหลียงแนะนำมานะครับ ก็แอด VR787 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อของอาเหลียงนะครับ ก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ก็กราบสวัสดีครับ